ของขวัญวันเกิด
ครับผม
ฉลองปีใหม่ด้วย
ใช่
อืมโทรถามเมียก่อน
โทรถามเลย ใช่ครับ
อือฮึ
ไม่รับสายนี่เดี๋ยวเลือกสีม่วงๆไปให้นะ
อ่ะอ๋อถ้าผู้หญิงใช้เหรอ อืม พี่ว่าสีม่วงก็สวยเออผู้หญิงอาจชอบส่วนใหญ่ผู้หญิงประมาณ 99%อ่ะถามดู
ฮัลโหล ตื่นยัง อ่าเอาสีอะไร อะไรนะ มีสีม่วงมีสีขาว เอาสีอะไร
สีฟ้า
อืมม่วงขาวฟ้าเอาสีอะไร
สีม่วง
เอาสีม่วงโอเคแค่นี้แหละ
แหมบอกแล้ว <laughs>
อ่าเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น มาจากไหนเนี่ย
เออมาจากกรุงเทพครับผม
กรุงเทพอยู่แถวไหนครับ
อยู่สีลมครับ
สีลมแต่เราก็มาเช้านี่เรามาเช้าเนอะ
แต่ผม
ใช่ป่ะ
เลิกงาน7 โมงผมก็มาเลย
อ๋อเลิกงานแล้วก็มาเลย
ใช่ครับผม
สุดยอดเอาสีม่วงนะ
ครับผมเอาสีม่วงครับ
อ่ะ แกะเลยครับ
ครับ
เป็นของเราผ่อนเบาๆนะเดือนละ900
ครับผม
โอเค ดึงตรงนี้ครับดึงเดี๋ยว
ไปตรงไหน
ของใหม่มือหนึ่งประกันศูนย์1 ปีแกะตรงนี้ข้างล่างด้วย
แปดสองที่
เป็นของขวัญให้ภรรยา วันเกิดด้วยเหรอปีใหม่ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
เกิดวันไหน
21ครับผม
อ๋อ
นี่ย้อนหลังอ่ะ
ย้อนหลังโอเค โอเคครับสีม่วงนะครับเดี๋ยวพี่เขามี
ครับผม
iPhone อยู่แล้วไหม
เขามีอยู่แล้วครับผม
โอเคงั้นเขาทำมี ID นะพี่ติดฟิล์มให้ใส่เคสให้
ใช่ครับ ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปย้ายเองได้ โอเคนะครับ
ครับผม
อันนี้ยินดีด้วยครับคืนบัตรประชาชนครับฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว
ครับผมขอบคุณครับ